สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา review นาฬิกา Casio นะครับรุ่น WQV-2 นะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งที่ทาง Casio เนี่ยทำออกมาเพื่อที่จะให้ตัวนาฬิกาเนี่ยสามารถถ่ายรูปเหมือนเหมือนเป็นกล้องดิจิตอลได้ด้วยนะครับโดยนาฬิกาในกลุ่มนี้นะครับรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นรุ่น WQV-1 นะก็เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกา gen แรกของนาฬิกากลุ่มของ wrist camera แบบนี้นะครับส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น gen ที่สองนะก็คือเป็น WQV-2 นะครับซึ่งขนาดตัวเรือนมันก็จะเล็กกว่าตัว gen แรกนิดหน่อยนะครับในการรุ่นนี้นะครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาที่มีการใส่นวัตกรรมใหม่เข้ามานะซึ่งณขณะนั้นเนี่ยยังไม่มีนาฬิกาข้อมือที่สามารถจะถ่ายรูปได้นะครับโดยทาง Casio เนี่ยก็ได้ทำนาฬิการุ่นประเภทนี้ออกมานะโดยภาพที่ถ่ายได้นี่ครับจะเป็นภาพแบบขาวดำนะฮะแสดงเฉดของภาพเนี่ยเป็น สิบหก เลเวลนะครับโดยลักษณะตัวเรือนของนาฬิการุ่นนี้นะครับก็คือจะมีปุ่มทั้งหมด หก ปุ่มนะครับก็คือปุ่มทางด้านซ้ายมือเนี่ยสองปุ่มนะปุ่มซ้ายบนจะเป็นปุ่ม adjust นะครับซ้ายล่างก็จะเป็นปุ่มสำหรับการเปลี่ยนโหมดนะฮะแล้วก็ทางด้านขวามือจะมีอยู่ สาม ปุ่มนะครับนะก็จะเป็นปุ่ม forward reverse แล้วก็เป็นปุ่มสำหรับการเลือกค่านะครับตรงกลางนี้นะจะเป็นปุ่มสำหรับการเข้าโหมดของการเปิดกล้องนะในการถ่ายรูปนะครับสำหรับการรุ่นนี้เนี่ยตัวสายจะเป็นสายแบบสายเรซินลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวที่รัดสายก็จะเป็นแบบพลาสติกด้านล่างนี้นะครับมีเขียนคำว่า ซี มอส sensor นะครับ สิบหก grayscale display ก็คือตัวหน้าจอเนี่ยแสดงเฉดได้ทั้งหมด สิบหก เลเวลนะเป็นสีเทาแบบไล่แหน่สีอ่อนไปจนถึงสีเข้มเนี่ยนะครับมี สิบหก เลเวลนะเป็นเฉดของการแสดงภาพถ่ายด้วยนะครับภาพที่ถ่ายได้เนี่ยก็สามารถจะบันทึกเข้าไปในตัวนาฬิกาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย รายการนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวนาฬิกายังสามารถที่จะส่งภาพเนี่ยเข้ายังคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับหรือส่งให้กับนาฬิกาเรือนอื่นได้นะก็คือต้องเป็นนาฬิกาตระกูลเดียวกันนะครับสามารถจะส่งถ่ายข้อมูลผ่านแสงอินฟราเรดได้นะครับส่วนด้านหลังของตัวเรือนนะครับก็จะเป็นจุดที่สำหรับใส่ตัวแบตเตอรี่นะครับอันนี้ใช้แบตเตอรี่รหัส ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง จำนวนหนึ่งก้อนนะครับรุ่นนี้นะครับ WQV-2 นะรหัสโมดูลเครื่องจะเป็น สองสองสองศูนย์ นะครับส่วนด้านหน้าของตัวเรือนนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นกล้องนะสำหรับการถ่ายภาพนะครับและทางด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณสำหรับการส่งสัญญาณอินฟราเรดนะครับในการรับส่งข้อมูลนะครับทีนี้เราลองมาดูฟังก์ชันของนาฬิการุ่นนี้กันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะอันนี้ที่หน้าจอหลักของตัวนาฬิกานะครับก็จะเป็นการบอกเวลาปัจจุบันนี้นะครับด้านบนก็จะบอกเป็นวันของสัปดาห์นะครับแล้วก็วันที่นะวันที่ สามสิบเอ็ดนะวันอาทิตย์นะครับตรงกลางบอกเวลาปัจจุบันนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นวินาทีนะฮะเออในหน้าจอหลักนี้นะครับเราสามารถจะเปลี่ยนการแสดงวันของสัปดาห์กับวันที่เนี่ยนะเป็นเลขเดือนกับเลขวันที่ได้นะครับโดยอาศัยการกดปุ่มกลางทางด้านขวามือนี้นะครับอ่าก็จะเป็นเดือนแปดวันที่สามสิบเอ็ดนะเพราะฉะนั้นหน้าหลักเนี่ยก็จะเปลี่ยนการแสดงผลแบบนี้นะครับจะเป็นเดือนกับวันที่นะหรือเป็นวันของสัปดาห์กับวันที่ก็ได้นะครับมีแค่นี้นะฮะส่วนโหมดต่างๆนะครับก็อาศัยการกดปุ่มซ้ายล่างนะครับ นะโหมดแรกนี้จะเป็นโหมดสำหรับการแสดงผลภาพถ่ายที่เราเคยถ่ายไว้นะอันนี้ผมเคยถ่ายรูปนาฬิกาไว้นะครับก็จะได้ภาพที่มีความคมชัดประมาณนี้นะครับภาพที่ถ่ายเนี่ยเราสามารถจะกดปุ่มกลางขวาเนี่ยเพื่อแสดงข้อมูลภาพถ่ายนะครับว่าเออรูปนี้เนี่ยเราถ่ายปีที่เท่าไหร่เดือนอะไรวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับก็จะแสดงอยู่ทางด้านล่างนี้นะฮะส่วนข้อมูลนี้เราสามารถจะกดเปิดปิดได้นะครับก็อาศัยการกดปุ่มกลางขวานะครับเปิดปิดสำหรับการเปลี่ยนไปดูภาพอื่นเนี่ยนะครับก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างหรือขวาบนนะเป็นปุ่ม forward กับ reverse นะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะนี่ผมถ่ายตัวนาฬิกา G-Shock ไว้นะครับก็เหมือนเดิมนะถ้าอยากจะทราบว่าเออรูปนี้เราถ่ายตอนไหนนะครับกดปุ่มกลางนี้นะฮะก็จะขึ้นไว้นี่นะตอน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีของวันที่สามสิบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมถ่ายไว้แค่สองรูปนะมันก็จะมีแค่สองรูปนี้นะครับคือตอนที่เราเข้ามายังโหมดนี้เนี่ยมันจะมีการบอกอยู่ว่าเรามีรูปถ่ายอยู่กี่รูปนะครับเดี๋ยวผมลองย้อนกลับไปให้ดูอีกทีนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับจะมีเลขสองนี่คือมีอยู่สองรูปนะครับซึ่งรูปถ่ายเหล่านี้เนี่ยเราสามารถจะลบได้นะครับโดยใส่การกดปุ่มซ้ายบนค้างไว้นะครับ ในหน้าจอนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปในรูปก็ได้นะครับเช่นสมมุติผมอยากจะพิมพ์ข้อความบางอย่างประกอบเข้าไปในรูปนี้นะครับเราเลือกตรงนี้ได้นะหรือจะลบนะก็กดปุ่มขวาล่างนะครับนะเพื่อจะลบรูปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ข้อความลงไปดูก่อนนะว่าข้อความที่ปรากฏเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเราเลือกที่ name ก่อนก็ได้นะฮะการเลือกอาศัยการกดปุ่มตรงกลางนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะกรอกข้อความต่างๆก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างขวาบนนี้ครับเพื่อใส่ข้อมูลต่างๆนะอ่าเช่นผมจะใส่ A B C นะครับงั้นพอเราเลือกได้นะครับก็กดปุ่มซ้ายล่างนะครับมันจะเป็นเลื่อนไปทางด้านขวามือนะเพื่อใส่ข้อความตัวที่สองนะครับอ่าเราก็ลองเลื่อนดูนะเอาเป็น A B C แล้วกันนะครับ A B C B ถัดมานะ C นะครับคือตัวอักษรเนี่ยเรากดปุ่มขวาล่างค้างไว้นะมันก็จะเป็นการเลื่อนนะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะมี A ถึง Z นะฮะแล้วก็มีตัวเลขนะครับนะไล่ไป นะแล้วก็มี เป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ นะแล้วก็วนกลับมาที่ A B C ใหม่นะ A B C นะครับนะกดปุ่มซ้ายล่างนะครับก็เลื่อนไปยังตำแหน่งถัดไปเรื่อยๆนะฮะหรือถ้าจะย้อนกลับนะครับกดปุ่มขวากลางนะฮะมันจะเป็นการถอยกลับนะครับนะเช่นไม่ใช่เป็น A B C อาจจะเป็น C B C สมมตินะก็เลื่อนได้นะครับหรือจะเป็นตัวเลขก็ได้นะเราก็ถอย reverse กลับไปนะครับนะหรือเป็นสัญลักษณ์อื่นๆนะนะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับงั้นเมื่อเราตั้งเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้กดปุ่มตรงกลางนี้นะครับเพื่อยืนยันนะฮะ งั้นมันก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะก็จะมี ข้อมูลของวันแล้วก็เวลาที่ถ่ายรูปนะครับแล้วก็มีเป็นเมโมสั้นๆนะที่เราที่เรากรอกไว้ด้านบนนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนรูปมารูปนี้ไม่ได้มีการใส่ชื่อไว้นะแต่รูปนี้มีนะครับอ่าทีนี้ถ้าจะลบนะครับก็อาศัยการกดปุ่มซ้ายบนค้างไว้นะครับ นะเลือกตรงเลื่อนลงมาด้านล่างนี้นะกดปุ่มขวาล่างนะครับที่มา delete ตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มตรงกลางนี้นะฮะเพื่อยืนยันนะฮะการลบเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าจะลบเฉพาะรูปนั้นๆนะครับก็ให้เลื่อนลงมาที่ page นะครับหรือถ้าจะลบทั้งหมดเลยนะก็เลือก all นะสมมติผมจะเลือกแค่รูปเมื่อสักครู่นี้นะครับมาที่ page นะฮะแล้วก็กดปุ่มตรงกลางนี้นะครับนะก็จะถามอีกทีว่าจะให้ลบไหมนะก็ yes นะครับแล้วก็ตรงกลางมันจะรอแป๊บหนึ่งนะให้ตัวนาฬิกาก็ลบตัวรูปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยออกไปนะครับ ก็จะเหลือแค่รูปเดียวแล้วนะก็คือรูปนี้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็จะไม่มีการเปลี่ยนรูปแล้วนะมีมีแค่รูปถ่ายรูปเดียวนะครับตรงนี้ถ้าเกะกะเรากดออกได้นะก็คือกดปุ่มขวากลางนี้ครับลบเอาตัววันเวลาที่ถ่ายรูปออกนะฮะอันนี้คือโหมดที่สองนะครับที่แสดงรูปถ่ายที่เราบันทึกไว้ในตัวนาฬิกานะครับ ถัดมานะครับนี้ก็เป็น alarm นะ alarm ก็เหมือนกับนาฬิกา Casio ทั่วไปนะก็คือจะมี alarm หนึ่งนะครับ alarm สอง alarm สาม alarm สี่ alarm ห้านะครับแล้วก็มี hourly time signal นะฮะการเปิดปิด alarm เนี่ยอาศัยการกดปุ่มขวากลางนี้นะครับนะเช่นผมอยากจะตั้งให้มีการแจ้งเตือนรายชั่วโมงเนี่ยก็กดขวากลางนะก็มี on ขึ้นนะครับถ้าปิดก็ off ไปนะครับหรือ alarm ตัวอื่นเนี่ยถ้าจะตั้งเวลาปลุกก็อาศัยการกดปุ่ม adjust นะซ้ายบนค้างไว้เพื่อตั้งเวลาปลุกนะครับเปิดปิดก็อาศัยการกดปุ่มขวากลางตรงนี้นะก็เป็น on off นะในการเปิด alarm นะครับสำหรับโหมดถัดไปนะครับก็จะเป็น timer นะอันนี้ก็คือเป็นในการจับเวลาถอยหลังนะครับ start stop นะครับอาศัยการกดปุ่มขวาล่างนี้นะครับ start นะครับ stop นะครับ reset อาศัยการกดปุ่มขวาบน นะเป็นอย่างนี้นะครับถัดไปนะครับก็จะเป็น stopwatch นะครับก็เป็นในการจับเวลาแบบเดินหน้านะก็เหมือนกันนะครับ start stop นะปุ่มขวาล่างนะครับ ขวาบนก็เหมือนกับเป็นปุ่ม split กับ reset อะนะครับนะกดก็คือ split เวลาออกมานะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็กลับไปที่เวลาที่กำลังจับอยู่นะครับ stop ขวาล่างนะครับแล้วก็ขวาบนก็จะเป็น reset ศูนย์ ศูนย์เป็นแบบนี้นะครับ ถัดไปนะครับก็กดปุ่มโหมดนะอันนี้จะเป็นโหมดของการส่งข้อมูลนะครับซึ่งการส่งข้อมูลเนี่ยมันจะส่งได้สองลักษณะคือส่งเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ยต้องมีตัวรับสัญญาณอินฟราเรดนะครับซึ่งจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ในยุคเก่าๆอ่ะนะจะมีพอร์ตสำหรับการรับสัญญาณอินฟราเรดนะครับแต่ปัจจุบันนี้น่าจะไม่มีแล้วนะหรือจะเป็นการส่งข้อมูลกับนาฬิการุ่นนี้นะครับอีกตัวหนึ่งก็ได้นะฮะก็คือใช้สำหรับการส่งรูปถ่ายนั่นแหละนะครับส่งหรือรับก็ได้นะครับกดโหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะกลับมาที่หน้า Home Time ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับปุ่มกลางนี้นะครับกดเพื่อเข้าโหมดการถ่ายภาพนะครับงั้นเมื่อผมกดปุ๊บมันจะขึ้นว่าเออเราถ่ายได้อีกเก้าสิบเก้ารูปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกล้องนะนี่ผมลองเอามือมากั้นไว้ด้านหน้านี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพที่เราเห็นอยู่นะจากการถ่ายนะครับงั้นถ้าเราจะถ่ายกดปุ่มตรงกลางนี้นะครับ อ่ามันก็จะบันทึกภาพไว้แล้วนะครับ ถ้าเรากดมาที่โหมดนี้นะครับ นะเพื่อจะมาดูภาพที่เราถ่ายนี่ก็คือรูปนี้นะเป็นภาพแบบ grayscale นะครับเป็นแบบ สิบหก level อ่ะนะก็จะเห็นเป็นเฉดสีเทาหลายๆเฉดแล้วก็ขึ้นมาเป็นรูปขึ้นมานะครับตัวภาพถ่ายที่ได้เนี่ยจริงๆเราสามารถจะปรับความสว่างความมืดได้อีกนิดหนึ่งนะครับวิธีการก็คือเราต้องมาที่ตัว หน้า Home Time ก่อนนะครับ แล้วกดปุ่มขวาล่างหรือขวาบนนะครับเพื่อดูรูปนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเรากดปุ่มซ้ายบนนะครับมันจะขึ้นคำว่า contrast แล้วก็มีเลขอยู่นะอันนี้คือเป็นการปรับ contrast ของภาพนะครับเช่นผมอยากจะปรับรูปให้มันมีความเข้มมากขึ้นนะครับแล้วก็ลดค่า contrast ไปเห็นไหมภาพมันก็จะออกไปโทนมืดขึ้นนะครับหรืออยากจะให้ภาพสว่างขึ้นก็กดปุ่มขวาล่างนะครับก็คือเพิ่ม contrast นะเป็นเลขที่มากขึ้นนะครับมันจะได้จนถึงเลขสิบห้าคือสว่างสุดแล้วแต่ถ้ามืดสุดก็จะเป็นเลขหนึ่งนะอันนี้กดค้างไม่ได้นะต้องคอยกดทีละครั้งนะครับลองดู contrast เบอร์หนึ่งนะฮะ มันจะมืดแบบนี้นะครับโดยมากเนี่ยผมจะเลือกไว้ที่ค่าเบอร์แปดนะก็จะคือเป็นค่ากลางนะครับค่านี้นะ ซี เอ็น ที แปด รูปที่ถ่ายเนี่ยมันพอจะปรับความมืดความสว่างได้นิดหน่อยนะครับจากการตั้งค่าตัว contrast ตรงนี้นะครับกดปุ่ม adjust เนี่ยนะครับส่วนปุ่มขวากลางนะครับกดเพื่อดูข้อมูลภาพถ่ายนะว่าเราถ่ายตอนไหนนะครับอันนี้มันต้องกดค้างไว้นะครับก็คือกดเพื่อดูนะถ้าเราปล่อยมันก็จะหายไปนะครับคือโหมดนี้มันเหมือนเป็นโหมดสำหรับการเปิดภาพถ่ายอย่างเร็วอะนะครับคือปกติเนี่ยการดูภาพถ่ายเราจะต้องกดโหมดมาที่โหมดนี้ถูกไหมฮะเพื่อดูว่าภาพที่เราถ่ายไว้เนี่ยมันมีรูปอะไรบ้างนะครับในโหมดนี้เนี่ยเราไม่สามารถจะปรับ contrast ได้นะคือถ้าเรากดปุ่ม adjust เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับคือไว้ดูอย่างเดียวนะโหมดนี้ไว้ดูอย่างเดียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะรูปที่ถ่ายไว้นะครับแล้วก็ดูข้อมูลวันเวลานะอันนี้กดแล้วก็ขึ้นเลยนะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็ปิดคือโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดสำหรับการดูอย่างเดียวแต่ถ้าเราต้องการจะปรับ contrast ของภาพเลยนะครับต้องมาใช้วิธีนี้นะคือต้องมาอยู่ที่หน้าหลักก่อนนะครับแล้วกดปุ่มขวาล่างหรือขวาบนนะครับเพื่อให้มันปรากฏรูปขึ้นมานะอันนี้เหมือนกับเป็นการเรียกรูปขึ้นมาดูอย่างรวดเร็วนะครับโหมดนี้จะปรับ contrast ได้นะโดยใส่การกดปุ่ม adjust นี้นะครับ ซี เอ็น ที นะก็มีตัวเลขนะครับก็กดปุ่มขวาล่างหรือขวาบนเพื่อเปลี่ยนเลข contrast ตัวนี้นะครับแต่โหมดนี้เนี่ยการแสดงวันเวลาของรูปถ่ายนี้นะครับมันต้องอาศัยการกดปุ่มขวากลางค้างไว้คือถ้ามันกดแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะดับไปอะนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเช็ครูปแบบเร็วๆอ่ะนะแล้วก็ปรับความมืดความสว่างของรูปได้นะครับการออกจากโหมดนี้ก็กดปุ่มโหมดนะฮะก็กลับมาแบบนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าของนาฬิการุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าหลักนะครับแล้วก็กดปุ่ม adjust ค้างไว้นะครับ เริ่มต้นก็จะเป็นการตั้งวินาทีนะครับกดปุ่มโหมดก็คือเป็นการเลื่อนไปยังการตั้งค่าในตำแหน่งถัดไปนะครับอันนี้เป็นการตั้งชั่วโมงนะครับถัดมาเป็นนาทีนะแล้วก็เป็นปีนะครับถัดมาเป็นเดือนนะครับแล้วก็วันที่นะฮะแล้วก็เป็นการตั้งรูปแบบการแสดงเวลานะครับเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมง เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับหรือแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะถัดมาอันนี้เป็นการตั้ง contrast ของตัวหน้าจอนะครับอันนี้ผมตั้งเป็นเลขสี่ไว้นะคือเราจะปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับเช่นผมลดลงเนี่ยนะฮะภาพ ตัว contrast ของภาพของตัวเลขกับตัวฉากหลังมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะ ถ้า contrast ที่เป็นเลขมากขึ้นเนี่ยสังเกตจอมันจะซีดไปเรื่อยๆนะครับนะไม่ได้ถึงเจ็ดนะฮะโดยมากผมก็ตั้งกลางๆไว้นะตั้งที่สี่แต่ถ้าเกิดอยากจะได้ contrast มากๆนะครับคือตัวเลขหรือตัวอักษรที่ปรากฏบนหน้าจอเข้มๆเลยก็เป็นเบอร์หนึ่งไปเลยนะก็ตัดกันได้ชัดสุดอะนะครับแต่โดยมากผมก็จะเลือกเป็นค่ากลางนะก็สักเลขสี่ก็ได้นะประมาณนี้นะครับถัดมานะครับกดปุ่มโหมดนะอันนี้ก็จะกลับมาที่การตั้งวินาทีนะก็จะวนลักษณะแบบนี้นะครับการออกจากการตั้งค่าก็กดปุ่ม adjust แค่นี้เองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งเวลาของนาฬิการุ่นนี้นะครับก็นาฬิการุ่นนี้นะครับ wqv-สอง เนี่ยก็เป็นนาฬิกาของ Casio นะครับที่สามารถถ่ายรูปได้นะแต่รูปที่ได้ก็จะเป็นรูปแบบขาวดำนะครับรูปเหล่านี้เนี่ยสามารถจะส่งเข้าไปยังตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะแต่ก็ต้องมีตัวรับสัญญาณอินฟราเรดนะครับแล้วก็ต้องมีซอฟต์แวร์ของทาง Casio เนี่ยในการรับข้อมูลของรูปถ่ายนี้ด้วยนะฮะซึ่งในฟังก์ชันของการส่งข้อมูลรูปถ่ายเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยผมยังไม่เคยลองนะครับจุดหนึ่งที่ผมชอบในการเรือนนี้นะครับก็คือว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยมันเปลี่ยนได้ง่ายนะคือด้านหลังเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปขันตัวสกรูทั้งสี่มุมนี้ออกนะครับตรงฝาตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ติดตั้งแบตเตอรี่นะคือถ้าเราใช้งานเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนาฬิกาพวกนี้เนี่ยมันมีกล้องอะนะครับแบตมันก็จะหมดไวอะนะการเปลี่ยนแบตก็คือใช้เหรียญเนี่ยนะครับหมุนตัวเนี้ยนะหมุนตัวเนี้ยแป้นเนี้ยออกนะเพื่อเปิดแล้วฝาตรงนี้มันจะออกมานะครับเราสามารถจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ง่ายเลยนะก็ถอดแบตเก่าออกใส่แบตเตอรี่ใหม่เข้าไปแล้วก็ปิดฝาแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะมาตำแหน่งที่ close เนี่ยนะเพื่อปิดฝาตัวนี้นะครับล็อกตำแหน่งก็ใช้งานได้เลยนะก็ถือว่าอำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ดีมากนะครับก็อาจจะด้วยเหตุผลที่ว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันก็จะกินแบตพอสมควรนะแล้วก็ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนะครับคือนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันก็จะมีการเข้าสู่สภาวะ safe mode ด้วยตัวมันเองอะนะครับคือถ้าเราไม่ได้มีการขยับเขยื้อนนะครับตัวนาฬิกาเนี่ยเช่นนาฬิกาตั้งไว้บนโต๊ะเฉยๆเนี่ยนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนี่ครับหน้าจอมันจะดับไปเลยนะเหมือนกับเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้จอมันไหม้ด้วยนะงั้นถ้าเป็นกรณีอย่างนั้นเนี่ยอยากจะปลุกให้นาฬิกามันตื่นนะครับก็กดปุ่มตรงกลางด้านล่างนี้นะครับนะมันก็จะปรากฏเวลาขึ้นมาปกตินะครับก็เรียกว่าเป็นระบบที่คอยประหยัดพลังงานให้กับตัวแบตเตอรี่นะครับไม่ให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมันเปลืองแบตเตอรี่นะครับเพราะด้วยโหมดของการถ่ายรูปเนี่ยก็ถือว่าเป็นโหมดที่กินพลังงานพอสมควรนะและทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของนาฬิการุ่นนี้นะครับคือ Casio รุ่น wqv-สอง นะครับเป็นนาฬิกาแบบที่ถ่ายรูปได้นะแล้วเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่มากๆนะครับของทาง Casio ในยุคสมัยนั้นเลยนะครับที่ออกนาฬิกาที่มีฟังก์ชันแบบนี้ออกมานะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับหลายๆคนน่าจะได้รู้จักกับนาฬิการุ่นนี้มากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ